ดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ก้อยมาสอนท่าบริหารไหล่สี่ท่าง่ายๆนะคะ ซึ่งให้ผลลัพธ์ที่ดีมากนะคะ ท่าแรกก็ one arm Arnold press นะคะ ก็ลักษณะเหมือนอย่างในคลิปวิดีโอเลยค่ะ ให้เราเริ่มจากหงายนะคะ หงายข้อมือนะคะ แล้วก็ดันขึ้นไปม้วนข้อมือนะคะ แบบนี้ก็จะได้ไหล่รวมนะคะ ท่านี้ค่ะ ก็ทำไปเลยนะคะ ท่าละ ยี่สิบ ครั้ง สี่ เซต ท่านี้ก็จะเป็น sitting side lateral ก็จะได้ไหล่ด้านข้างนะคะ การที่เรานั่งเนี่ยจะทำให้ตัวเรานะคะ ไม่เคลื่อนไหวสามารถล็อกตัวเราได้ไม่ให้เคลื่อนไหวแล้วก็ได้โฟกัสกล้ามเนื้อได้มากขึ้นนะคะ ถ้ายืนเนี่ยตัวเราก็จะโยกไปโยกมานะคะ แล้วก็จะใช้แรงจากเท้านะคะ ต่อไปนะคะ ท่านี้จะลักษณะคล้ายๆกับ Machine Side Lateral นะคะ ก็คือการเอาดัมเบลนะคะ มาไว้ที่หนีบตรงระหว่างข้อศอกนะคะ เห็นไหม แล้วก็ทำมุม เก้าสิบ องศาเป็นมุมฉากขึ้นไปแบบนี้นะคะ ก็จะได้เดลนะคะ ไหล่ด้านข้างเหมือนกันนะคะ ท่านี้ก็ทำทั้งสองข้าง จะยากนิดนึงตรงที่ว่าทริคก็คือต้องใช้ดัมเบลที่ลักษณะนะคะ ใหญ่นิดนึงค่ะ เพราะว่าถ้าดัมเบลเล็กนะคะ มันก็จะไม่สามารถเกี่ยวกับข้อศอกของเราได้นะคะ ก็จะวางตรงข้อศอกของเราไม่ได้นะคะ ต้องหาดัมเบลที่ลักษณะ ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ก็จะทำไปเลยค่ะ ยี่สิบ ครั้งนะคะ ทั้งหมด สี่ เซต อันนี้ก็จะเป็น front raise นะคะ ไหล่ด้านหน้านะคะ ก็ลักษณะง่ายๆเหมือนกันค่ะ การที่เรานั่งนะคะ ก็จะดีกว่ายืนนะคะ เพราะว่าถ้ายืนเนี่ยเราใช้แรงส่งตัวนะคะ จากเท้าแล้วก็ตัวเราจะโยกนะคะ ไม่ใช้แรงจากไหล่โดยตรงนะคะ อันนี้จะใช้แรงจากไหล่ทั้งนั้นเลยค่ะ โอเค ลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้สั้นๆง่ายๆ สวัสดีค่ะ